สวัสดีค่ะ เจนกิจวิชาอ่อนหวานวรกิจนะคะ หรือว่าบิวนั่นเองนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ที่มีทั้ง Facebook นะคะ รวมไปถึง Instagram ค่ะ กับบิว_เจนกิจค่ะ รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าปกติเราเนี่ย คือปกติเราไปงานวิ่งเนอะเราก็จะเห็นว่ามีการแต่งกายแบบพวกแฟนซีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้วิ่งร่วมกับอนิเมะถูกต้องลิขสิทธิ์จากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะนะคะ งานนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะเผื่อใครอยากจะแต่งตัวมาเป็นอนิเมะมาร่วมวิ่งได้ทั้งสุขภาพ แล้วก็ได้รูปถ่ายสวยๆมาเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ งานวิ่งปราบมารนะคะ สุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกของประเทศไทยเลยนะคะ นั่นก็คืองาน Jujutsu Kaisen Run in Thailand ก็จะจัดขึ้นวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนลงหมุดไว้ดีๆนะคะ ก็มาเจอกันนะคะ ที่ลานกิจกรรมเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินนะคะ ยังไงก็มาร่วมสนุกกัน แล้วก็มาวิ่งสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ เปิดให้จับจองนะคะ แพ็กเกจพิเศษได้แล้วนะคะ ทุกคนตามลิงก์เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ยังไงรีบสมัครแล้วมาเจอกันค่ะ